สวัสดีค่ะ ออมนะคะ คุณแม่ลูก 2 ซ่อมร่างพังให้กลับมาปังกันใหม่เลย วันนี้นะคะ เรามาพบกับ part ที่ 2 ของซีรีส์ 1 ลดไขมันหลังคลอดกันนะคะ พร้อมแล้วก็หยิบเสื่อโยคะเตรียมน้ำแล้วก็ไปเจอกันบนเสื่อเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะ flow โยคะเบาๆสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะ แล้วก็มีปัญหาปวดเข่ากันด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าหากว่าน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยจะไม่สามารถออกกำลังกายได้ การเริ่มขยับเขยื้อนร่างกายแบบง่ายๆ ตามออมนะคะทำให้เราค่อยๆลดไขมันแล้วก็กระชับให้ตัวเราเนี่ย firm ขึ้นเรื่อยๆเลยอันดับแรกเลยนะคะ ให้เรามาอยู่ในท่า all four แบบนี้นะคะ แล้วก็โก่งหลังก่อนเนาะ หายใจเข้าค่ะ แล้วก็หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก ขออีกครั้งสุดท้ายก็หายใจเข้าค่ะ แล้วก็หายใจออก โอเค แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จิกปลายเท้า ผลักสะโพกไปด้านหลัง แล้วก็กดหน้าอกลงนะคะ ใครที่ยังไม่สามารถวางปลายเท้า วางฝ่าเท้าให้ราบชิดติดกับพื้นได้เนี่ยก็ให้เขย่งขึ้นได้นะคะ หลังจากนั้นให้เราลองสลับปลายเท้าไปมากดหน้าอกลงนะคะ มือวางไว้คว่ำลงที่แมทให้หมดเลยนะ แล้วก็หมุนข้อศอกออกไปด้านนอก หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวสลับปลายเท้าไปมา หลังจากนั้นเราจะค่อยๆบิดลำตัว ค่อยๆบิดนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ วางฝ่าเท้าลงหลายคนอาจจะเริ่มวางได้แล้ว เพราะว่าร่างกายเริ่ม warm up นะคะ ท่าที่ 2 ให้เราโค้งตัวมาด้านหน้า ผลักลำตัวมาด้านหน้า หัวไหล่ให้ขนานกันกับฝ่ามือ โค้งกลับมา downward facing dog 2 เกร็งหน้าท้อง 3 4 ท่านี้เราจะได้สร้างกล้ามเนื้อหน้าท้อง สร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ สร้างกล้ามเนื้อหลังเพื่อที่ไหล่ปีกหลังตรงที่มันแบบย้อยๆยันยานน่ะจะได้กระชับขึ้น 6 7 8 9 10 ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ค่อยๆวางหัวเข่าลงแล้วก็ พักอยู่ในท่าชาวโพสนะคะสำหรับใครที่ไม่สามารถพักในท่านี้ได้ก็ให้นั่งเหยียดขาแบบนี้นะคะ พักแบบนี้เลย ถ้าใครที่มีปัญหาหัวเข่าไม่สามารถที่จะพับหัวเข่าได้นะคะ พักกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 โอเค เซตที่ 2 ค่ะ ให้เราตั้ง มือขึ้นจิกปลายเท้าลงที่แมทแล้วก็ยกสะโพกขึ้นสูงนะคะ พยายามวางฝ่าเท้าให้ราบชิดติดกับแมทให้ได้เนาะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างที่บอกนะ โอเค เซตที่ 2 เริ่มนะคะ โค้งตัวมาด้านหน้า 1 กลับมาที่ downward 2 plank 3 เกร็งหน้าท้องไปด้วย 4 5 6 7 8 9 และ 10 โอเค ยอดเยี่ยมค่ะ กลับมาในท่า downward facing dog เซตที่ 2 อยากจะให้ลองพักในท่า downward facing dog นะคะ เพื่อที่เราจะได้เหยียด hamstring ของเรา แล้วก็สร้างความแข็งแรงของหัวไหล่ แล้วก็แขนเนาะ ใครที่แขนห้อยย้อยนะคะ ตรงนี้เนี่ย ฝึกท่านี้บ่อยๆ จะดีมากเลย สลับปลายเท้าไปมาได้ค่ะ ระหว่างที่เราพักนะคะ ท่านี้จริงๆเป็นท่าที่ช่วยผ่อนคลายได้ดีมากนะ เพราะว่ามันจะช่วยยืดกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหลังนะคะ มาถึงสะโพกหลังส่วนล่างได้เลยนะ โอเค เซตที่ 3 สุดท้ายค่ะ เริ่มค่ะ ไป 1 2 ค่ะ 3 4 ค่ะ 5 6 7 8 9 และ 10 โอเคค่ะ พักในท่า downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าลึกและหายใจออกยาว จะสังเกตได้ว่าขาของเราเนี่ยสามารถเหยียดได้มากขึ้น จากการที่ร่างกาย warm up แล้วนะคะ โอเค ทีนี้ค่อยๆก้าวขามาด้านหน้า แล้วก็ มือแตะไว้ที่พื้น ใครที่แตะไม่ได้ก็เอาวางไว้ที่ตำแหน่งที่ตัวเองสามารถแตะได้นะคะ โอเค แล้วก็ก้าวขามาด้านหลังค่ะ ให้อยู่ในท่า low lunge แบบนี้เลยนะ แล้วเราก็จะ ยกตัวขึ้นแบบนี้นะคะ ท่าที่2 อย่างนี้นะ อ่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค วางขาลง แล้วก็อยู่ในท่า low lunge ไปข้างหน้า เหยียด ต้นขาด้านหน้าของเรานะคะ เหยียดส่วนควอดผลักสะโพกไปด้านหน้า เปิดหน้าอกขึ้นค่ะ ท่านี้เราจะได้บริหารกล้ามเนื้อส่วนสะโพก แล้วก็ต้นขาด้านหลัง โดยเฉพาะเลยใครที่ก้นย้อยนะคะ ก้นไม่กระชับ อยากจะให้ทำตามเลย อ่ะ แล้วก็ผลักลำตัวมาด้านหลัง อ่ะ เดี๋ยวออมจะมีอุปกรณ์เสริมให้ก็คือตัวบล็อกนะ ถ้าหากว่าใครที่ลองทำท่านี้แล้ว แขนยังไม่สามารถแตะพื้นได้นะคะ ใช้บล็อกช่วยได้นะ สลับข้างนะคะ ทีนี้ ก้าวขาไปด้านหลังค่ะ อยู่ในท่า low lunge ก็คือหัวเข่าเราเนี่ยจะไม่เลยปลายเท้าเนาะ เราจะได้ไม่เจ็บหัวเข่านะคะ เราจะไม่ได้ทิ้งน้ำหนักทั้งหมดไปที่หัวเข่า แต่ให้ทิ้งน้ำหนักลงที่บริเวณส้นเท้านะคะ ช่วยประคอง แขนเราช่วยประคองนะคะ เราไม่ได้ทิ้งน้ำหนักลงที่ มือทั้งสองข้างนะคะ โอเค เอาล่ะ ไปค่ะ เริ่ม 1 2 กลับมา 3 4 แต่ถ้าใครที่สามารถเอามือแตะพื้นได้นะคะ ก็ ใช้มือประคองได้ 6 7 8 9 และ 10 โอเคค่ะ ทีนี้วาง ขาลง หัวเข่าวางราบไปกับพื้นนะคะ ผลักสะโพกไปด้านหน้า hip square ก็คือ ให้สะโพกของเราเนี่ยหันไปตรงไปด้านหน้านะคะ ไม่ได้บิดไปด้านข้างแบบนี้ เพื่อที่เราจะได้เหยียด ควอดด้านหน้าของเราได้เต็มที่นะคะ ผลักไปค่ะ ยกแขนขึ้นสูง เราจะได้เหยียดหน้าอกของเราด้วย โอเคสลับข้างค่ะเซตที่2นะคะ low lunge ก่อน ท่านี้แบบได้ทั้งต้นขาด้านหลังต้นขาด้านใน <laughs> ต้นขาด้านหน้านะคะไปพร้อมแล้วเริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคค่ะเหยียดไปด้านหน้าหน่อยเราจะได้เหยียดต้นขาด้านหลังของเรานะคะ อ่ะ ผลักสะโพกมาด้านหน้าค่ะ เหยียดควอด โอเคค่ะสลับข้างได้เลย สลับขาอันนี้เซตที่2นะคะ พร้อมแล้วเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยอดเยี่ยมค่ะวางลง พักขา เหงื่อออกละ หัวใจเริ่มทำงานเร็วขึ้นนะคะ heartbeat ของเราเร่งระดับขึ้น ระหว่างที่เราพักเราสามารถจิบน้ำได้นะจ๊ะ โอเคต่อไปเซตที่3ค่ะ เหนื่อยไม่ใช่เบาเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ย่อยโอเค เริ่มนะคะไปค่ะสุดท้าย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคค่ะขอต่อเลยเนาะจะได้พักทีเดียว ไปนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10โอเคยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ กดหน้าอกลงนะคะ กางขาให้กว้างกว่าระดับหัวไหล่สักเล็กน้อย กดหน้าอกลงวางฝ่ามือ ถ้าวางได้วางให้ติดกับพื้นไปเลยนะคะพับแต่สะโพกลงมาหลังไม่โก่งนะคะ โอเค เหตุสักเล็กน้อยทีนี้กางขาให้กว้างขึ้นนะคะ กางขาให้กว้างขึ้น วางข้อศอกลงถ้าใครวางข้อศอกไม่ได้ก็ใช้มือแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่กาง วางข้อศอกได้ก็สลับแบบนี้เลย สลับข้างค่ะเหยียดต้นขาด้านในเมื่อกี้เราก็ใช้ต้นขาด้านในเยอะนะคะ โอเค ท่าต่อไปนะคะโฟลว์กันแบบนี้ชอบไหมลองคอมเมนต์กันมาให้หน่อยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะ โฟลว์ในท่าที่เราต้องใช้แกนกลางลำตัวเนาะ ฮึบ ให้เราตั้งหัวเข่าเหมือนเราจะวิดพื้นแบบนี้นะคะ แต่เราใช้วิธีการยกแขนขึ้น แล้วสอดเข้า อย่างนี้ ห้า สอง เกร็งหน้าท้องไว้ 3เราได้เปิดสะบักด้วย 4 5 6 7 8 9 10โอเคสลับข้างนะคะ ท่านี้เราจะทำแค่เซตเดียวก็พอเนาะ เอาล่ะถือว่าเป็นท่าพักนะคะท่านี้ 1 2เหยียดสะบักเต็มที่ค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ พักที่ท่า downward facing dog สังเกตดูเลยว่าขาของเราเนี่ยสามารถวางกับพื้นได้แล้วนะ ร่างกายเราวอร์มมากพอนะคะ เราวางได้มากขึ้นแหละ ถ้าใครยังวางชิดไม่ได้นะคะ ก็สามารถวางได้มากขึ้น โอเคค่ะ มาต่อไป เราจะมาบริหาร ก้นแล้วก็ต้นแขนกันเนาะ ให้นอนนะคะ เหมือนเราจะหงายตัวขึ้นแบบนี้นะคะ เหมือนเราจะนอนแต่ว่าเราเนี่ยจะยกก้นขึ้นแทนนะคะ ไม่ต้องดิฟไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ยกขึ้นอย่างนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ เกร็งก้นเอาไว้นะคะ ปลายเท้าของเรางุ้มค่ะ งุ้มปลายเท้าให้ชิด กับแมทเลย นับ10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค วางตัวลงนะคะ เราจะเล่นท่านี้3เซตเลย ง่ายๆนะคะ เราจะได้บริหารทั้งหัวไหล่ ต้นแขน ด้านหลังหน้าอกนะคะ แล้วก็ก้นสะโพกอ่ะ เซตที่2พร้อมแล้วไปค่ะ งุ้มปลายเท้า เกร็งก้น เกร็งหน้าท้องไว้ พยายามผลักให้หัวไหล่ห่างจากใบหูนะคะ เราจะไม่งอไหล่เนาะ 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 โอเค เยี่ยมยอดเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ พร้อมแล้วก็ไป 1 2 3 4 เกร็งก้น 5 6 7 8 9 และ 10 โอเค เก่งมากเลยค่ะทุกคน เขย่าขากันหน่อย เขย่าขากันหน่อย ทีนี้เหลือท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปสู่ท่าการคูลดาวน์เนาะ โอเค ให้เรา อยู่ในท่าตะแคง เราจะเล่นแขนหัวไหล่นะคะ แล้วก็หน้าท้องด้านข้าง เมื่อกี้เล่นหน้าท้องด้านหน้าไปด้วยนะคะ เราบริหารให้มัน cover เนาะ เวลาที่เรามีเวลาออกกำลังกายค่อนข้างน้อย เริ่มเลยค่ะ นับ 1 2 ตรงนี้ตั้งตรงนะคะ ให้ขนานกันกับหัวไหล่ 4 5 ยกตัวขึ้น 6 7 8 9 10 โอเค พักได้ค่ะ เวลาที่เราทำท่า side plank นะคะ ให้หัวไหล่ห่างจากไปหูเสมอ แล้วก็เกร็ง ต้นแขนเอาไว้นะคะ เราจะไม่พับลำตัวลงแบบนี้นะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยหัวไหล่ของเราจะทรุดทำงานหนักจนเกินไปนะคะ ใช้ลำตัวของเราพยุงขึ้นเนาะ เพื่อที่เราจะได้เกร็งหน้าท้องด้านข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ยอดเยี่ยมค่ะ โอเค เซตที่ 3 เราจะอยู่ในท่า full plank เพื่อที่เราจะได้ใช้ต้นแขนทั้งหมดเลย พอเราเริ่มค่ะ 1 2 3 4 เดี๋ยวสลับข้างกัน สลับข้างนะคะ วางข้อศอกลง ให้อยู่ในท่า elbow plank เป็น side plank นะคะ ยกตัวขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 โอเค ถ้าหากว่าใครที่หัวไหล่มีปัญหานะคะ ให้ทำท่านี้ได้เนาะ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคนที่เจ็บหัวไหล่มากๆ ให้ใช้น้ำหนักแค่ครึ่งตัว ไม่ต้องใช้ทั้ง full body นะคะ เอาละเซตที่ 2 เริ่มกันเลยค่ะ เตรียมป้าย 1 2 3 4 5 เกร็งไว้ 6 7 8 9 และ 10 โอเคค่ะ เยี่ยมมาก เซตสุดท้ายสำหรับท่านี้ full plank ใช้แขนตั้งขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ เจ็บหัวไหล่อยู่มีปัญหาหัวไหล่นะคะ ใช้น้ำหนักทั้งตัวไม่ได้เอาแค่นี้พอเอานะ เริ่มค่ะ ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ยอดเยี่ยมเลยค่ะทุกคน เอาละหลังจากนี้เรา cool down กันสักเล็กน้อยนะคะ เหงื่อไหลแล้ว heart rate มันพุ่งขึ้นสูง ตอนนี้เราก็มาลดอัตราการเต้นของหัวใจกันนะคะ นั่งในท่าขัดสมาธิไม่ต้องเอา ทับอะไรทั้งสิ้นนะคะ ขาไหนอยู่ด้านหน้าก็ได้ วางฝ่ามือลงที่หัวเข่าเราก็ยืดหน้าอกขึ้นค่ะ ใช้วิธีการดึงนะคะ แล้วก็เปิดหัวไหล่ วางฝ่ามือลงด้านข้างแล้วก็ตะแคงตัวค่ะ เราจะเรียดเอวด้านข้างเนาะ เมื่อกี้เราใช้เอวด้านข้างไปค่อนข้างเยอะนะคะ เอาล่ะ สลับข้างค่ะ เหยียดขาทั้งสองข้างออก กดหน้าอกลงค่ะ เอาเท่าที่เราสามารถกดได้นะคะ ก้มศีรษะลง จะได้เหยียดกล้ามเนื้อบริเวณท้ายทอย หลังส่วนบน ต้นขาด้านใน ต้นขาด้านหลัง เฟล็กซ์ปลายเท้าขึ้นเท่าที่เราทำได้ แล้วก็บิดลำตัว แขนขวา จับเท้าซ้าย กดหน้าอกลง สลับข้าง มือซ้ายจับเท้าขวา โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับการโฟลว์ในวันนี้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเข้าโปรแกรมนะคะ ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ ที่ Inbox Page ของออมนะคะ BeFitGirl ก็สำหรับวันนี้จบแล้วสำหรับ part 2 ของซีรีส์1นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย